ตอนนี้อยู่ที่งานเกษตรแฟร์นะครับ มหาลัยเกษตรศาสตร์ครับ เรามาเที่ยวงานนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ ของกิน อะไรหลาย ๆ อย่างเยอะมากเลยครับ เรามาเที่ยวงานเกษตรแฟร์ครับ เยลลี่ตักเองนะครับ100 กรัม 39 บาท เยลลี่ ของกินเพียบเลย ให้หมึกซอสเกาหลี น่ากินครับ ปลาหมึก งานเกษตรแฟร์ครับวันพรุ่งนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ มีเวลาอย่าลืมมาเที่ยวนะครับ งานเกษตรแฟร์ ครับ มาเดินเที่ยวงานเกษตรแฟร์คนเยอะมากแต่ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะอาจจะยัง มันยังกลางวันอยู่นะครับ แต่ว่า ถ้าสักประมาณ5 โมงขึ้นไปนี้ คนน่าจะเยอะครับ คนน่าจะเยอะ เรามาอยู่ในโซนของกินครับ เดินไปด้านนี้นะครับ เดินไปด้านนี้
เรียกได้ว่าเกษตรแฟร์ของเราในปีนี้เนี่ยจัดอย่างยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ เพราะว่าในปีนี้นะคะ มีหลากหลายโซนมากเลยแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีร้านค้ามากมายเลยค่ะมากกว่า
อันนี้เป็นโซนอะไร โซนของเล่นนะครับตุ๊กตุน ดูกันนะครับ มาเที่ยวงานเกษตรแฟร์กันนะครับ คนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ คิดว่าอาจจะยังไม่ถึงตอนเย็นนะครับ ลูกโป่งพาโชคครับ เป็นการละเล่น ก็จะมี ของรางวัลก็จะเป็นของตุ๊กตุนตุ๊กตานะครับ เยอะเลย อันนี้อะไรอ่ะ เสียตังค์ได้ตุ๊กตาแน่นอน หนึ่งลูก20 บาทครับ เป็นการปล่อยลูกแก้วลงมา เขาบอกว่าปล่อยลูกแก้วไหลลงมาช่องไหนก็รับรางวัลช่องนั้นนะครับอ๋อ คือ20 บาทนี้อย่างน้อยๆก็การันตีว่าต้องได้รางวัลอยู่แล้วล่ะนะครับ ของรางวัลเยอะเลยนะ
ใหญ่เลย ได้ใหญ่แล้วได้ใหญ่แล้ว
<laughs> 20 บาท
3ลูก50
Yeah.
Only 1 ทุ่ม
ครับ 20 บาทนะ20
ไม่สวย
Yeah. 50 บาท
50
50 50 50
ห่านนี้ผมไปตัวเมื่อวานอ่ะ ไม่มีอะไรเขาแขวนไว้เนี่ยหายไปไหนอ่ะ แขวนไว้ในลูกค้าเอาไป ไม่ได้ของนอกสนาม โทรมาใหม่โทรมาว่าไง
ต้องเพิ่ม20 บาทให้ตัวนี้นะคะ3ใบแรกค่ะ
ได้แล้วนะครับ กับตัวนี้เอาเลือกเป็นแพนด้า เดี๋ยวเดินไปต่อนะครับเดินไปต่อ อันนี้ก็จะเป็นโซนนะครับ การละเล่นนะครับ มีรางวัลก็คือตัวตุ๊กตา เยอะมากเลย ไปดูโซนอื่นนะครับ โหโซนนี้ก็ ของเล่นเพียบเลย งานเกษตรแฟร์จะมีจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายนะครับ เพื่อนๆว่างก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ Where going? We go over there. อะไร50 บาท Small
But cheaper. Bigger.
โอ้อากาศร้อนครับแดดจ้าเลย มาเที่ยวงานเกษตรแฟร์
ของใช้ต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่าโซนนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ
มันกว้างมากเลยแล้วเราจะไปทางไหนเนี่ย
โซน K นั่นเองค่ะ Rose of Happiness ค่ะฟินสุดหยุดไม่ได้ อยู่บริเวณแยกคณะเศรษฐศาสตร์นะคะถึงแยกคณะสังคมศาสตร์เลย โดยในโซนนี้นะคะก็รวมของสินค้าอุปโภคบริโภคจากบริษัทต่างๆ แล้วก็ห้างดังทั่วประเทศค่ะ เรียกได้ว่าเดินโซนนี้เนี่ยตามชื่อโซนเลยค่ะ เพราะว่าฟินสุดหยุดไม่ได้จริงๆค่ะ
You want toilet ไหม
ถูกต้องเลยค่ะใครได้เข้าไปในโซน K ของเราแล้วเนี่ยแน่นอนว่าฟินสุดๆหยุดไม่ได้เรียกได้ว่าเลือกกันช็อปกันแบบว่าเพลินจริงๆเลยค่ะ และถัดมานะคะโซนถัดมาเลยก็คือโซน L ค่ะ สร้างสรรค์เรื่องงานดีจะอยู่บริเวณทางคณะอุตสาหกรรมการเกษตรถึงแยก
เรายังเดิน อยู่โซนอาหารอยู่เลยนะครับเดี๋ยว
เกษตรเลยค่ะซึ่งโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนงานชีวิตแล้วก็ร้านค้าทั่วไปนั่นเองค่ะ
หาทางไปโซนอื่นก่อน ไปดูโซนอื่นอยากไปดูโซนพวก
ใช่แล้วนะคะและเมื่อพูดถึงประสบการณ์ของเราเนาะพี่แคทโอ้โห
พวกกล้วยไม้พวก
มีโซนนี้เลยค่ะที่ต้องขอแนะนำทุกคนนะคะนั่นก็คือโซน
งานฝีมืออะไรนะครับ
M นั่นเองค่ะโซนร้านค้านิสิตนั่นเองใช่ค่ะซึ่งโซนร้านค้านิสิตของเรานะคะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งไฮไลท์เนาะของงานเกษตรแฟร์ของเราเพราะว่าช่วงปกติของเราก็แบบว่า
อันนี้ก็จะเป็นโซนของเครื่องดื่ม อาหารการกินอยู่ ของกินเยอะมากครับของกินเยอะมาก
กว่าถูกไหมแต่ว่าพอมางานเกษตรแฟร์ของเราในปีนี้ได้แบบว่า เรื่องมาเปลี่ยนบทบ นะอย่างมาตอนนี้กลิ่นมาเป็นพ่อค้าแม่ขายเนาะถูกต้องเรียกว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้ากันเลยทีเดียวค่ะอ่ะแต่มีร้านอะไรบ้างที่แบบว่าอยากจะมาแนะนำทุกท่านที่เที่ยวงานเกษตรแฟร์ได้แบบว่าไปลองชิมลองช็อปลองใช้กันบ้าง ขอแนะอุ๊ยในวันนี้นะคะ เป็นเทศกาลตรุษจีนเนาะเป็นวันไหว้ใช่ไหมล่ะคะสำหรับใครนะคะที่แบบว่าอุ๊ยสนใจอยากถ่ายรูปนะคะเก็บเป็นที่ระลึกนะคะ
วันนี้เป็นวันตรุษจีนเป็นวันไหว้
ก็ทางมหาวิทยาลัยไฮโดคลีโฟโต้ค่ะ วันนี้เนี่ยเขาเนี่ยมีจัดเต็มนะคะ เป็นยกโรงน้ำชามา ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของเราเลยค่ะ อยู่บริเวณโซน M นะคะสำหรับใครที่อยากถ่ายรูปนะคะ อยากได้รูปสวยๆกลับบ้านไปเนี่ยก็ขอแนะนำ
อันนี้เป็นโพเทโต้ น่ากินอยู่ อะไรอะองุ่นเคี้ยว ลูกละ10 บาท
นะคะเราก็ต้องขอแนะนำโซนนี้เลย M297 นะคะ
โอ้อันนี้ปลาหมึกอะไร ปลาหมึกกระตอยทอด
กระตอยอร่อยนะคะคุณพี่เชิญได้ค่ะรสจืดนะคะไม่เค็มนะคะ
อืม น่าทานมากเลย กล่องเล็ก100กล่องใหญ่200ครับ ยังอยู่โซนของกินอยู่เลย
สบายปากค่ะนั่นเองค่ะโดยร้านของเขานะคะก็จะขาย
ร้านกอร้านข้าวแก่น้อยอยู่ด้านนี้นะครับชิมก่อนได้นะครับ
อบหรือว่าจะเป็นของทอดหรือว่าเครื่องดื่มเนี่ยเขาก็มีครบเลยค่ะโอ้โห
เมชิมได้นะครับน้องอร่อยนะ ส่วนข้าวใหม่ได้นี่เลยนะครับ
น่ารับประทานมากๆเลยค่ะใครที่แบบว่า
Buy something.
แบบว่าหาอะไรกินเนี่ยก็สามารถไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
มาเที่ยวงานเกษตรแฟร์นะครับ อยู่ที่มอเกษตร คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็น ยัง มันยังไม่ถึงตอนเย็นนะ ตอนนี้อากาศร้อนด้วยล่ะนะครับ
ลองขอนควาย
แต่ก็ดีนะอากาศร้อนแต่ว่าคนไม่เยอะมันก็เดินได้สะดวกครับ
ควายนั่นเองโอ้โห เรียกได้ว่า ดูดีๆนะคะเมนูข้าวโพดคลุกเนยต่างๆ เอยอะไรเอยเนี่ยเมนูน้ำปั่นเขาก็มีค่ะ หรือว่าจะเป็นน้ำเปล่าทานแล้วสดชื่นก็มีค่ะ บอกเลยค่ะว่าเดินผ่านแล้วเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่ากลิ่นของข้าวโพดคลุกเนยเนี่ยหอมเตะตาจริงๆค่ะ
น้ำตาลปึก
ใช่แล้วค่ะทุกคนสามารถไปกันได้เลยเนาะหรือว่าจะเป็นคณะศึกษาศาสตร์นะคะ ที่มีชื่อร้านว่าครูโคซ่าที่จะขายเกี่ยวกับน้ำโซดา แล้วก็รวมไปถึงอาหารทอดของทอดต่างๆ ใครแบบว่าอยากกินแต่ก็สามารถไปได้เลย ใช่แล้วล่ะค่ะและสโมสรนิสิตคณะถัดมานะคะ ก็คือคณะประมงนั่นเองค่ะโอ้โห เรียกได้ว่าเหมือนยกทะเลของสดต่างๆเนี่ยมาไว้ที่นี่เลยค่ะ นั่นก็คือประมงซีฟู้ดนั่นเองค่ะ บอกเลยค่ะว่าอาหารทะเลและเครื่องดื่มเขาเนี่ยครบเครื่องจริงๆค่ะ ใช่แล้วค่ะและคณะถัดมานะคะ
ยังอยู่โซนของกินนะ
ก็คือคณะเศรษฐศาสตร์ของเรานะคะ
เดี๋ยวจะเดินไปโซนอื่นนะครับ
ก็คือเขาจะขายเกี่ยวกับแบบว่าสเต็ก
มันกว้างมากเลยไม่รู้ว่าจะเดินไป ตรงไหนดี
ชื่อร้านของเขานะคือสเต็กสเปกอีคอน
เดี๋ยว
เกี่ยวกับสเต็กแล้วก็อิตาเลียนโซดาน้ำดื่มน้ำอัดลมต่างๆนั่นเองใช่แล้วล่ะค่ะบอกเลยว่าแบบว่าสเต็กนี่อร่อยมาก
อยู่ในโซนเครื่องดื่มไอ อาหารก่อนนะครับเดี๋ยวเดินไปจุดอื่น
แล้วก็นอกจากนี้นะคะเขายังมีกิมมิคเล็กๆค่ะ อย่างชื่อร้านใช่ไหมคะเป็นสเต็กสเต็กสเต็กอีคอนโอ้โหเมื่อได้ทานไปกินสเต็กและสเต็กแล้ว
ของกินหลากหลายครับเยอะแยะเลยนะครับ
เราเขายังมีให้เกียรติสเต็กของเราอีกด้วยค่ะ
รวมของอร่อยนะครับต้องมาที่เกษตรแฟร์ครับ
แบบว่าไปลองมากๆเลยนะคะของอยากของเศรษฐศาสตร์ของเรา
เอารถมานะครับหาที่จอดรถยากมากนะครับ
ร้าน
ขนาดยังไม่ถึงตอนเย็นนะครับ
ใจไม่แพ้กันเลยนะคะ
มาตอนประมาณเที่ยงกว่านะครับ
แบบว่าจิ้มจุ่ม
โอ้ก็จะหาที่จอดรถได้ต้องวนแล้ววนอีกนะครับ
เราร่วมใจกับเพื่อนๆกับพี่ๆอะไรอย่างนี้ก็สามารถไป
หาที่จอดรถลำบากมากเลย
แวะเยี่ยมชมเยี่ยมแวะได้ที่คณะวิทยาศาสตร์ของเรานั่นเองค่ะใช่แล้วค่ะและต่อมานะคะสำหรับใครที่เป็นแบบว่าเอ้ยสายอีสาน lover นะคะอยากสนใจอยากทานอาหารอีสานยำของทอดหรือว่าเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยก็ขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยค่ะ ร้านรวงข้าวนะคะ จากคณะเกษตรค่ะ ใช่แล้วค่ะและถัดมานะคะก็คือคณะอุตสาหกรรมเกษตรนะคะ
อันนี้น่ากินมากเลย
ที่เขานะคะจะขายเกี่ยวกับอาหารปิ้งย่างของทอดและเครื่องดื่มในชื่อร้านแฮปอันซีนั่นเองใช่แล้วค่ะและของคณะมนุษยศาสตร์ค่ะเขามาในชื่อร้านแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ชื่อร้านเนี่ยโอ้โหเรียกว่าตรงตัวมากๆเลยค่ะ เพราะว่าร้านนี้ค่ะเขาขายเป็นแฮมเบอร์เกอร์มันบดข้าวไข่เจียวน้ำอัดลมเตยแก้ว
อันนี้ก็มาอยู่ในโซนของเสื้อผ้าแล้วนะครับ
ก็สามารถแวะไปอุดหนุนได้นะคะใช่แล้วค่ะหรือว่าจะเป็นคณะของสถาปัตยกรรมศาสตร์นะคะที่ชื่อร้านว่าแสงสว่างค่ะจะขายนะคะเกี่ยวกับยำเครื่องดื่มแล้วก็ของหวานต่างๆด้วย
โอ้กางเกงตัวละ 50บาท กางเกงออกกำลังกายใส่ ที่บ้าน ตัวละ 50 บาทเองนะ
ใช่แล้วค่ะและนอกจากนี้ค่ะคณะนี้เลยโอ้โหต้องเรียกได้ว่าต้องพูดถึงค่ะ เพราะว่ามาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะหรือว่าชื่อร้านของเขาเนี่ยเรียกว่าบาร์วิศวะนั่นเองค่ะ
มีสินค้าหลากหลายนะครับทั้งเสื้อผ้าอาหารการกิน นะครับ
มีทั้งอาหารและก็เครื่องดื่มนะคะเรียกได้ว่า
ต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับ เดี๋ยวเราจะไปดูโซนที่เป็น
จริงค่ะถ้าได้ไปบาร์นี้ค่ะ
พวกไม้ดอกไม้ประดับนะครับ
ใช่แล้วค่ะเรียกได้ว่าของแต่ละคณะของสโมสรนิสิตของเราเนี่ยเยอะแมากมายเลยให้ทุกท่านเนี่ยได้ไปแบบว่าจับจ่ายใช้สอยหรือว่าของกินเล่นได้ที่โซน
อันนี้เสื้อผ้า
C หรือว่าโซน M ของ
กว้างมาก <chuckles> งานเกษตรแฟร์มันกว้างมากนะครับเดินซะเหนื่อยแล้วเนี่ยนะ
ค่อนข้างผู้คนนะคะหลั่งไหลเข้ามาในงานเกษตรแฟร์ของเราอย่างเรื่อยๆเลยเนาะก็อยากให้ทุกท่านนะคะระมัดระวังทรัพย์สินของมีค่าของทุกท่านออกจากร้านไหนเนี่ยก็อยากให้แบบว่าตรวจเช็คให้เรียบร้อยว่าได้ทรัพย์สินของครบไหมหรือว่าตังค์ในกระเป๋าเนี่ยก็อยากให้มาสะพายไปด้านหน้านั่นเองค่ะ ใช่แล้วนะคะและเกษตรแฟร์ของเราในปีนี้ค่ะเรียกได้ว่ามีไฮไลท์เด็ดอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือนางงามแฟนเพลงค่ะจากหลากหลายโซนนะคะที่เราจะมาให้เราได้ชมกันค่ะสดๆเลยค่ะถึง9วัน9คืนกันเลยทีเดียวค่ะ ใช่แล้วค่ะเรียกได้ว่านะคะเกษตรแฟร์ของเราในปีนี้นะคะจัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็มีกิจกรรมเนี่ยต่างๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยเดินงานเกษตรแฟร์นะคะอย่างมีความสุขแล้วก็ enjoy และกลับมาพบกับพวกเราในช่วงถัดไปค่ะขอบคุณค่ะ
กินลาเวนเดอร์ค่ะละมุนละมุนขอเหลืองก็ได้ไหนก็ได้จ้า
อยู่ไหนแล้วเนี่ย กำลังงงครับว่าจะไปทางไหน งานเกษตรแฟร์มันกว้างมันใหญ่มากนะครับ โอ้ร้อน สตรอเบอรี่ครับ อันนี้เป็น โลละ200 180 230มีหลากหลายขนาด อันนี้เราเข้ามาอยู่ในโซนอะไรเนี่ย โซนเครื่องดื่ม โซนผักผลไม้ มาเที่ยวชมกันนะครับ งานเกษตรแฟร์ วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ วันพรุ่งนี้วันสุดท้าย มีอะไรน่าสนใจเยอะแยะเลยนะครับ สินค้าหลากหลาย ก็ กำลังจะเดิน เดินไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าจุดว่าไอ้ตรงไหนเป็นอะไร เพราะมันกว้างมาก ไม่มีแผนที่ด้วย <laughs> ไม่ได้ศึกษามา ความตั้งใจคืออยากจะไปดูไอ้โซนที่มันเป็นเกี่ยวกับ พวกไม้ดอกไม้ประดับนะครับ แล้วก็พวก พันไม้ต่างๆ
สินค้าแค่สองลังกับอีกครึ่งและอีกหกกระป๋อง สองกับอีกหกกระป๋อง อ่ะโอเคหมด หมดเลยจบหมดแล้วพี่ตรงนู้นมีอีกเหลืออีกประมาณลังหนึ่งเอาไหม หมดแล้วลูกกระเป๋าว่า
มาโซนนี้คนเริ่มจะเยอะแล้วนะครับ คนเยอะแล้ว โหมาดูน้องหมาครับ ตัวใหญ่มากเลย
ร้อนเนาะ
น้องหมาตัวใหญ่มากนะครับ น่าจะร้อนอ่ะ
เป็นเพราะอะไร ว่าน้องไม่มีในโปรไฟล์โซเชียล
น้องหมาน่ารักมากเลย ตัวใหญ่ <laughs>
คืออะไร
เดี๋ยวถ่ายน้องหมาก่อนนะครับ ตัวใหญ่น่ารักมากเลย โอ้โห น่ารักอะตัวใหญ่ด้วย อยู่คู่กันละ มาอยู่คู่กันละ แต่ละ คนสนใจน้องหมาเยอะมากเลย <laughs> น้ำนมข้าวโพดครับโอ้จากไร่สุวรรณ ตัวเล็ก <laughs> น้องหมาตัวเล็กเห็นตัวใหญ่กลัวเห่าเลย เดินต่อครับเดินต่ออันนี้ก็ อยู่ในโซน เครื่องนอนปะ เทคโนโลยีเครื่องครัวนะครับ เครื่องครัว พวกสมุนไพรต่างๆ โอ้มันเยอะมากเลยเยอะจริงๆนะครับเยอะจริงๆ นานาไม้สวยครับอ๋อ 50อันนี้เทคโนไออุปกรณ์นะครับเกี่ยวกับ ทางด้านการเกษตรยั่งยืนนะครับ โอ้มี หลากหลายเลย โอ้อุปกรณ์สับกิ่งไม้นะครับ เป็นเครื่องสำหรับสับกิ่งไม้นะครับ
เอาโอเค เทกระสอบลงไปเลยจบ
สับกิ่งไม้ไม้ไผ่นะครับ ขนาด 5 นิ้ว โอเคครับ เดี๋ยวขอจบการไลฟ์สด ตรงนี้ก่อนนะครับ